เด็กๆนับถอยหลังไหมคะ 3 2 1 โอ้ย เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติท่านประธานในพิธีนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ต่อไปเป็นการวิ่งคบเพลิงนะคะ
ครับต่อไปครับเป็นการวิ่งคบเพลิงครับ นักกีฬาครับคนที่หนึ่งครับวิ่งคบเพลิงครับชื่อเด็กชายรัตนพัฒน์สอนชัยครับเป็นนักเรียนชั้นป .6/1 ครับ นะครับเป็นบุตรของนายกิตติพัฒน์สอนชัยและนางธิดารัตน์ขุนนุชนะครับเป็นลูกชายคนเดียวนะครับปัจจุบันครับก็เป็นนักกีฬาครับของโรงเรียนอนุบาลสวนผึ้งนะครับเป็นนักกีฬาโครงการอะคาเดมี่นะครับหรือโครงการดอกบัวพิฆาตนะครับของโรงเรียนนะครับ ก็ เป็นนักกีฬาที่ส่งเข้าร่วมนะครับทุกรายการนะครับที่จัดในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีในจังหวัดราชบุรีของเรานะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับได้ไปร่วมนะครับที่ สันขวาน U12 นะครับได้ไปเข้าร่วมได้ไปฝึกประสบการณ์นะครับเพราะว่าของเด็กนักกีฬาของโรงเรียนเราครับ เพิ่งมาก่อตั้งในภาคเรียนนี้ครับส่วนคนที่สองครับชื่อเด็กชายกิติกวินครับสิริพิษครับ เป็นนักเรียนชั้นป .6/2 ครับ
นักเรียนคะนักกีฬาวิ่งผ่านตรงไหนนักเรียนตบมือให้ด้วยนะคะ
นะครับ เป็นบุตรของนายจรัญสิริพิษครับและนางพัชจิรานะครับจันสงวงศ์นะครับมีพี่น้องร่วมกัน3คนครับ กิติกวินเป็นพี่ชายคนโตนะครับ เป็นนักกีฬา โรงเรียนอนุบาลสวนผึ้งเหมือนกันครับ ในลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านประธานครับ มอบไฟให้กับนักกีฬาครับ ครับ
เด็กๆตบมือให้นักกีฬาวิ่งคบเพลิงด้วยนะคะเอาผ่านสีแดงแล้วนะคะตอนนี้
นะครับ ก็จะวิ่งต่อไปที่หมายที่3ครับเป็นคนที่3ครับชื่อเด็กชายนะครับธนวัฒน์โพจินดาครับเป็นนักเรียนชั้นป .6/1 ครับ นะครับเป็นบุตรของนายยุรนันท์โพจินดาและนางชุติมาฤทธิ์แผงนะครับมีพี่น้องร่วมกัน2คนนะครับเป็นน้องคนสุดท้อง นะครับเป็นปัจจุบันนะครับเป็นนักกีฬาตัวความหวังนะครับของโรงเรียนอนุบาลสวนผึ้งเลยนะครับ เล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับซึ่งเพิ่งมาขัดเกลาในภาคเรียนนี้เหมือนกันครับ และคนสุดท้ายครับคนที่4ครับ นะครับเด็กชายพีรพัฒน์สุวรรณสิทธิ์ครับเป็นนักเรียนชั้นป .6/1 นะครับเป็นบุตรของนายการสุวรรณสิทธิ์และนางจิตราตีเจียง
สีแดงปรบมือค่ะ
นะครับมีพี่น้องร่วมกัน2คนครับเป็น ลูกชายคนโตนะครับ ซึ่ง เป็น นักกีฬาตัวสำคัญนะครับของโรงเรียนอนุบาลสวนผึ้งครับปัจจุบันครับเล่นตำแหน่งเป็นกองกลางตัวบัญชาเกมครับ เดี๋ยวจังหวะนี้รอสักครู่ครับมาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
3 2จุดได้ นะครับ
ไม่พุ่งใช่ไหมไม่
ไม่พุ่งครับ ขอเสียงตบมือหน่อยคร
อีกคัรั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ไฟ
บ
การแข่งขันกีฬาที่กระถางคบเพลิงนะคะ ติดไหม
ครับลุกโชติช่วงขึ้นแล้วนะครับ
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงของเราทุกคนเลยนะครับนี่คือลูกหลานของเรานะครับที่จะเติบโตเป็นเยาวชนที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับ